ผมถือ run trend ทองคำ 4,000 จุด และสามารถทำกำไรจากออเดอร์เดียวมากกว่าครึ่งแสน สวัสดีครับผม Pok Innovest วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคและวิธีการ กระบวนการคิดและตัดสินใจในการเข้าออเดอร์นี้กันครับ และนี่คือท่าเทรดที่เป็นหนึ่งในท่าไม้ตายของผมครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องแจ้งเวลาก่อนวันนี้วันที่ 8 กรกฎาคมนะครับเวลา 2 ทุ่ม ส่วนออเดอร์ที่ผมเข้านะครับผมจะเข้าที่วันที่ 7 กรกฎาคมซึ่งวันนี้ผมจะมาแกะออเดอร์ให้ฟังนะครับว่าทำไมเหตุผลอะไรวิธีคิดหรือวิธีการเทคนิคไหน ที่ผมเข้าออเดอร์นี้และทำให้ผมสามารถ run trend ทองมากกว่า 4,000 จุด และสามารถทำกำไรจากออเดอร์นี้ในออเดอร์เดียวครับมากกว่าครึ่งแสนได้ หากพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับชมกันครับ โอเคนะครับ ผมจะย้อนกราฟไปในวันที่ 7 กรกฎาคมกราฟก็จะหน้าตาออกมาประมาณนี้ครับ สิ่งแรกที่ผมทำเลยคือผมวิเคราะห์ก่อนครับว่าณจังหวะนี้เล่นหน้าไหนได้เปรียบ วิธีการวิเคราะห์ง่ายๆครับผมลาก trend line ขึ้นมาแบบนี้ครับ เราจะสังเกตได้ว่าจะมีจุดสัมผัสหลายจุดด้วยกันครับ นี่คือจุดที่ 1 จุดสัมผัสจุดที่ 2 และจุดสัมผัสจุดนี้จุดที่ 3 ครับ บ่งบอกว่าเทรนนี้เป็น uptrend ที่มีความแข็งแรง หลังจากนั้นครับวิธีคิดของผมเนี่ยผมก็จะ bias แล้วว่าถ้าผมจะเล่นในออเดอร์ไหนเนี่ยในจังหวะถัดไป ผมจะเล่นในฝั่ง buy เป็นหลัก หลังจากนั้นผมวิเคราะห์อย่างนี้ครับ ผมตีตรงนี้ลงมาครับ ในเทรนใหญ่จะมีเทรนย่อยเสมอ ซึ่งเทรนย่อยตรงนี้ครับเป็นเทรนขาลงครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าหากเราตีตรงนี้ครับ เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นเส้นกดครับ และตรงนี้ครับเป็นจังหวะที่กราฟมีการ pull back กลับมาพอดี ลักษณะนี้ครับเราสามารถเล่นฝั่ง buy ได้ แต่ในจังหวะนี้ครับผมเห็นอะไรบางอย่างที่ลึกมากกว่านั้นนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นครับผมซูมไปดูที่ time frame H1 ครับ เราจะเห็นกราฟที่มีความละเอียดมากขึ้น ซึ่งเส้นข้างล่างคือเส้น up trend ส่วนเส้นข้างบนตรงนี้คือเส้น down trend ครับที่เป็นเทรนย่อย สังเกตว่าชุดแรกครับมีการวิ่งขึ้นมานะครับ ซึ่งว่าเราจะ bias เนี่ยในการเล่นขาขึ้นอยู่แล้ว อย่างที่2นะครับ เราจะสังเกตได้ว่ากราฟเนี่ยมีการ break trend ย่อย ซึ่งเป็นเทรนขากดลงมา และมีการ pull back ลงมาที่ราคานี้ครับคำถามเลยแล้วราคาไหนเป็นราคาที่ดีที่สุดที่ผมจะเล่นล่ะ ผมก็สังเกตตรงนี้ครับ นี่คือแนวต้านก่อนหน้าครับ และนี่ครับคือแนวรับสำคัญแนวหนึ่ง ในชุดนี้ครับผมจินตนาการว่าเป็น pattern หนึ่งครับที่เพื่อนๆพี่ๆน่าจะสังเกตเห็นกันนะครับ นั่นก็คือ pattern ที่มีชื่อว่า QM pattern QM pattern คืออะไร ลักษณะของ QM pattern นะครับ จะเป็น pattern แบบนี้นะครับ นี่คือไหล่ฝั่งซ้ายนะครับ นี่คือหัวครับ และมีการ break out structure ขึ้นไปนะครับ และมีการ confirm ชุดหนึ่งครับ และมีการดีดขึ้นไปอย่างนี้ ลักษณะนี้เรียกว่า QM ครับ ตรงนี้หากเราเรียกง่ายๆครับ นี่คือแนวต้านหรือว่า resistance และนี่คือแนวรับนะครับที่เป็น support เดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ มีหลายๆคนถามผมว่าเออเนี่ยในเทคนิค QM เนี่ยกับเรื่องของ Head and Shoulder มีความแตกต่างกันยังไง Head and Shoulder จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ไหล่ซ้าย หัวนะครับ ไหล่ขวา แล้วก็มีการเด้งขึ้นมาอะไรประมาณนี้ ซึ่งความแตกต่างกันจะอยู่ที่ตรงนี้ครับ เรื่องของ resistance และเรื่องของ support support เองเนี่ยตรงนี้นะครับ ลักษณะนี้เรียกว่า head and shoulder นะ ลักษณะ head and shoulder นะครับ จะมีไหล่ซ้ายกับไหล่ขวาที่เท่ากัน และตรงนี้ครับจะอยู่ที่แนวต้านเหมือนกัน ส่วนสิ่งที่แตกต่างนะครับ ที่ทำให้ QM แตกต่างจากตรงนี้ นั่นก็คือชุดชุดนี้ครับ ซึ่งชุดชุดนี้ครับ เราจะเรียกมันว่าชุดโครงสร้างที่มีการทำลายราคา หรือภาษาอังกฤษนะครับ เราเรียกมันว่า break structure ส่วนจุดเข้าทั้ง 2 เทคนิคนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกัน ในเทคนิค head and shoulder ครับ เราจะเข้าณ position ตรงนี้ นี่คือจุด entry point ที่เราสามารถเข้าได้ใน pattern ของ head and shoulder ส่วนในฝั่ง QM ครับ เราสามารถเข้าจุด entry point ได้ตั้งแต่จุดนี้เลย เดี๋ยวผมจะเล่าจุดเด่นและจุดด้อยของ2 pattern นี้ให้ฟังนะครับ จุดเด่นของ Head and Shoulder นั่นก็คือเรื่องของ win rate ครับ มี win rate ค่อนข้างสูง ส่วนจุดด้อยของ pattern นี้นะครับ นั่นก็คือมี RR ต่ำนั่นเอง แต่ในทางลักษณะของ QM pattern ตรงนี้ครับ จุดที่ทำลายโครงสร้างตรงนี้บ่งบอกถึงความแข็งแรงของการกลับตัว แปลว่าในชุดชุดนี้ครับหนึ่งเลยเนี่ยจุดเด่นของเขามี RR ค่อนข้างสูงครับ สามารถรีด RR ได้เต็มประสิทธิภาพ 5-7 เท่าเลย ส่วนจุดด้อยของ QM ครับ นั่นก็คือเป็น pattern ที่มี RR สูงนะ แต่ว่ามี win rate ค่อนข้างต่ำครับ ย้อนกลับมาครับ หากเราดูในรูปรูปนี้เราจะเห็นได้ว่าลักษณะนี้ที่ผมตีนะ มันจะเป็นลักษณะของ QM พอดี ในใจของผมตอนนั้นครับ ผมมองแค่ว่านี่คือจุดในการ confluence ของราคาทั้งหมด หากราคาวิ่งตบกลับมาที่ตรงโซนโซนนี้นะครับ ผมจะเข้าเลย ในวันนั้นเองครับ ผมก็รอคอยราคาครับ ราคาก็วิ่งมาเรื่อยครับ จนกระทั่งนะฮะนี่ครับมีการทิ่มลงมาครับ พอเกิดชุดทิ่มชุดนี้ครับ ผมรู้เลยว่านี่คือ position ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมจะหาได้แล้วหนึ่งเลยครับ ในจังหวะนี้กราฟเกิด QM pattern ครบ loop 2ครับ ในจังหวะนี้มีการ pull back ของราคา 3 ตรงนี้ครับอยู่ในโซน support line ด้วย นั่นก็คือโซนโซนนี้ ข้อที่ 4 ครับ ในชุดชุดนี้ผม bias เรียบร้อยแล้วว่านี่คือเทรนขาขึ้นทั้งหมด ในจังหวะนั้นผมไม่ลังเลใจครับ ผมแค่กด order buy ตรงนี้ ซึ่งออเดอร์ที่ผมเข้าผมได้ประมาณ 04 นะฮะ แล้วผมก็วาง SL สั้นๆ ไว้ประมาณนี้ครับ ประมาณ 800 จุด แล้วผมก็วาง TP ไว้ราวๆประมาณ 42 ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นครับ พอผมเข้าออเดอร์ และนี่คือผลลัพธ์ของออเดอร์นี้ครับ กราฟวิ่งพุ่งแรงเลยครับ เนื่องจากมีการกลับตัว และ TP เรียบร้อยครับทำให้ออเดอร์นี้ผมก็สามารถทำกำไรไปได้เกือบ 4,000 จุดด้วยกัน และสามารถมีกำไรนะครับประมาณ 1,500 เหรียญซึ่งประมาณ เกือบครึ่งแสนนั่นเอง และนี่คือหนึ่งในท่าเทรดที่เป็นท่าไม้ตายผมครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูในไลฟ์ผมประจำก็จะเห็นว่าผมใช้เทคนิคและท่านี้ค่อนข้างบ่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะเรียนรู้ลึกซึ้งมากกว่านี้ อยากจะเข้าใจเทคนิคในการเทรดมากกว่านี้ ผมก็มีคลาสสอนของผมเองด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้ในคลาสของผม ผมได้แปะลิงก์ Line OA ไว้ใต้ description แล้ว เพื่อนๆสามารถทักเข้ามาเพื่อสอบถามคลาสเรียน หรือ community ที่ผมสร้างไว้ เพื่อจอยกันเข้ามามันในการเทรดด้วยกันได้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ที่สามารถเอาไปต่อยอดในการเทรดได้เป็นอย่างดีสำหรับวันนี้ผม Pok Innovest ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ